เพลงหนึ่งเพลง แต่ทำไมถึงทำให้ทั้งงานเงียบกริบ เด็กสาววัยเพียง สิบสาม ปี เสียงของเธอสามารถสะเทือนหัวใจแฟนเพลงทั้งประเทศได้อย่างไร มันเป็นเพียงบทเพลงธรรมดา หรือมีเรื่องราวบางอย่าง ซ่อนอยู่ลึกลงไปในน้ำเสียงและเนื้อเพลงนั้น เหตุการณ์เมื่อคืนนี้บนเวทีเล็กๆ แห่งหนึ่งในต่างจังหวัด กลับกลายเป็นกระแสใหญ่บนโลกออนไลน์ คลิปเพียงไม่กี่นาที แต่ทำให้ผู้คนมากมายทั้งน้ำตาซึม ทั้งแชร์ต่อทั้งถกเถียงกันไม่หยุด ว่าอะไรคือพลังที่ทำให้เสียงร้องของเด็กสาวคนนี้ ก้องอยู่ในใจของใครหลายคนไม่จางหาย ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่กลับไม่ธรรมดาเลยสักนิด คืนหนึ่งที่จังหวัดนครนายก งานแสดงลูกทุ่งที่เต็มไปด้วยสีสันและเสียงหัวเราะกำลังจะเริ่มต้นขึ้น แฟนเพลงนับพันจากทั่วสารทิศแห่กันมาจับจองพื้นที่หน้าเวทีตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ลับฟ้า บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความคาดหวัง แต่ในท่ามกลางแสงไฟระยิบระยับ และเสียงพูดคุยที่ดังไม่ขาดสาย ทุกสายตากลับจับจ้องไปที่เวทีเล็กๆ ที่อยู่ด้านหน้า เพราะคืนนี้มีเด็กสาวคนหนึ่งกำลังจะขึ้นเวที เธอไม่ใช่ศิลปินใหญ่ ไม่ได้มีชื่อเสียงมายาวนาน แต่เธอคือดาวรุ่งที่หลายคนพูดถึง เด็กสาววัยเพียง สิบสาม ปี ที่แฟนเพลงต่างตั้งฉายาให้ว่า ดาวรุ่งเสียงทองของวงการลูกทุ่งไทย น้องต้นข้าวสุปรียา เด็กสาวที่มาพร้อมรอยยิ้มจริงใจ เสียงร้องที่เต็มไปด้วยพลัง และความฝันอันใหญ่หลวง เธอกำลังจะขึ้นเวทีท่ามกลางแฟนเพลงนับพันที่เบียดเสียดกันแน่นขนาด ทุกคนต่างรอคอยที่จะได้ฟังเสียงอันไพเราะของเธอ ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ระหว่างที่เสียงเพลงยังคงก้องกังวานบนเวที ผู้คนกำลังสนุกสนานกับการปรบมือและโยกตามจังหวะเพลง อยู่ๆ ก็มีภาพที่ทำให้ทั้งงานชะงักลงเล็กน้อย คุณยายท่านหนึ่ง เดินขึ้นมาบนเวทีอย่างช้าๆ ด้วยก้าวที่ไม่รีบร้อน แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ในมือของท่านถือเพียงธนบัตร ยี่สิบ บาทใบเก่าที่พับเรียบร้อยอย่างตั้งใจ ราวกับนี่คือสมบัติชิ้นสำคัญที่สุดของท่านในค่ำคืนนี้ คุณยายยื่นธนบัตรนั้นให้กับน้องต้นข้าว พร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความจริงใจ รอยยิ้มที่เหมือนจะบอกว่า ยายอาจไม่มีอะไรมากมาย แต่ยายอยากมอบสิ่งเล็กน้อยนี้ให้ด้วยหัวใจทั้งหมดของยาย แต่มันไม่ใช่เพียงการขอเพลงธรรมดาธรรมดา เพราะน้องต้นข้าวเล่าทีหลังว่า ตอนที่เธอจับมือคุณยาย ความรู้สึกแรกที่แล่นเข้าสู่ใจเธอทันที คือความหยาบกร้านบนฝ่ามือคู่นั้น มันไม่ใช่มือของคนที่ใช้ชีวิตสบาย แต่มันคือมือที่ผ่านงานหนัก ผ่านร้อน ผ่านฝน ผ่านวันที่เหนื่อยล้าจนนับครั้งไม่ถ้วน ร่องรอยทุกเส้นบนฝ่ามือ เหมือนกำลังเล่าเรื่องราวชีวิตของคุณยายให้เธอฟังโดยไม่ต้องมีคำพูดใด ๆ เลย และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง น้องต้นข้าวบอกว่า เธอเข้าใจเลยว่า การที่คุณยายมามอบเงินเพียง ยี่สิบ บาทให้เธอ มันไม่ใช่เรื่องของตัวเงิน แต่มันคือกำลังใจล้วนๆ มันคือความตั้งใจจริงที่มาจากหัวใจของคนคนหนึ่ง ที่อยากเห็นเด็กสาวคนนี้ได้ก้าวต่อไปบนเส้นทางความฝันของเธอ และแล้วเสียงดนตรีบรรเลงขึ้นช้าๆ คลอไปกับแสงไฟที่ค่อยๆ สาดส่องลงบนเวที ราวกับว่ากำลังจะประกาศว่ามีบางสิ่งสำคัญกำลังจะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ น้องต้นข้าวยกไมโครโฟนขึ้นช้าๆ สบตากับคุณยายที่ยังยืนอยู่ข้างเวที พร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความจริงใจ และทันทีที่เธอเปล่งเสียงร้องเพลงสาว เอ เอ็ม ออกมา เสียงนั้นไม่ได้เพียงเป็นเสียงเพลงแต่เพียงเท่านั้น แต่มันคืออารมณ์ ความรู้สึก และความตั้งใจที่ถ่ายทอดผ่านทุกถ้อยคำ น้ำเสียงของเด็กสาววัยเพียง สิบสาม ปี อบอุ่นจนเหมือนโอบกอดหัวใจคนฟัง แต่ขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยพลังและความหมายที่ลึกซึ้ง ทุกถ้อยคำที่เปล่งออกมา ราวกับมีกลิ่นอายของเรื่องราวชีวิตของผู้คนที่เคยผ่านความทุกข์ยาก ผ่านรอยยิ้มและน้ำตา จนคนทั้งงานเงียบกริบ ราวกับโดนมนต์สะกด ไม่มีใครขยับ ไม่มีเสียงพูดคุยใด ๆ เหลืออยู่ มีเพียงเสียงเพลงที่ก้องกังวานและสั่นสะเทือนไปทั่วงาน บางคนยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาอย่างไม่รู้ตัว บางคนเพียงยืนฟังเงียบๆ ราวกับอยากเก็บทุกวินาทีของเพลงนี้ไว้ในความทรงจำตลอดไป และเพียงไม่นานหลังคลิปโมเมนต์เล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่บนเวทีถูกแชร์ลงบนโซเชียล กระแสตอบรับก็ดังถาโถมเข้ามาราวกับคลื่นลูกใหญ่ คอมเมนต์นับพันจากผู้คนทั่วประเทศหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่ไม่ใช่แค่เพลง แต่มันคือความรู้สึกที่ส่งตรงจากหัวใจ เพลงที่ไม่ได้ร้องด้วยเสียงเพียงอย่างเดียว แต่มันเต็มไปด้วยอารมณ์ ความตั้งใจ และความจริงใจที่สัมผัสได้ตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้าย บางคอมเมนต์เขียนไว้ว่า ฟังแล้วเหมือนได้กำลังใจใช้ชีวิตต่อไป ราวกับเพลงนี้ช่วยเยียวยาหัวใจของใครหลายคนที่อาจกำลังเหนื่อยล้ากับชีวิต ให้กลับมามีพลังอีกครั้ง และที่ทำให้คนอ่านน้ำตาซึมก็คือคอมเมนต์ที่บอกว่า ยี่สิบ บาทที่มีค่ามากกว่าทองคำทั้งโลกในคืนนี้ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงิน แต่มันคือหมายความที่ซ่อนอยู่ข้างใน ความตั้งใจจริงของคุณยาย และการตอบรับด้วยหัวใจของน้องต้นข้าว ที่ทำให้โมเมนต์นี้กลายเป็นตำนานบนเวทีเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ในค่ำคืนนั้น ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังจากคลิปถูกอัปโหลดลงโซเชียล จำนวนการแชร์พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ราวกับไฟลามทุ่ง คลิปเพียงไม่กี่นาทีนี้กลายเป็นไวรัลข้ามคืน ถูกแชร์นับหมื่นครั้ง ไม่เพียงแต่ในประเทศไทย แต่ยังข้ามไปถึงเพจดังในประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาว ที่แฟนเพลงลูกทุ่งให้การตอบรับอย่างล้นหลาม หลายเพจดังถึงกับนำคลิปนี้ไปโพสต์ต่อพร้อมพาดหัวว่า เด็กสาววัยเพียง สิบสาม ปี ทำไมสะเทือนใจคนฟังได้ทั้งประเทศ คอมเมนต์จากแฟนเพลงหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย บางคนบอกว่านี่ไม่ใช่แค่เพลง แต่มันคือความรู้สึกที่ส่งตรงจากหัวใจ บางคนบอกว่าฟังแล้วเหมือนได้กำลังใจใช้ชีวิตต่อไป หลายคนยอมรับตรงกันว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คลิปนี้จะกลายเป็นกระแส เพราะมันเต็มไปด้วยพลังที่ส่งตรงจากเด็กสาวตัวเล็กๆคนหนึ่ง ถึงหัวใจของผู้ฟังนับพัน และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ใหญ่ยิ่งขึ้นไปอีก คือเสียงจากคนในวงการเพลงลูกทุ่งที่เริ่มออกมาแสดงความคิดเห็น ศิลปินรุ่นพี่ ครูเพลงชื่อดัง และนักแต่งเพลงมากฝีมือหลายคน ต่างออกมาพูดตรงกันว่า เด็กสาวคนนี้ไม่ได้มีเพียงพรสวรรค์ธรรมดา แต่เธอมีหัวใจของศิลปินที่แท้จริง เสียงร้องของเธอไม่ใช่แค่เทคนิค แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกและจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับผู้ฟังได้อย่างลึกซึ้ง บางคนถึงกับบอกว่า นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ในวงการลูกทุ่งไทยก็เป็นได้ เพราะเด็กสาวคนนี้มีทั้งพรสวรรค์ ความตั้งใจ และเสน่ห์บนเวทีที่หาได้ยากในยุคปัจจุบัน ในยุคที่เพลงสมัยใหม่หมุนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว กลับมีเด็กสาววัยเพียง สิบสาม ปี ที่ทำให้แฟนเพลงทั้งประเทศได้หยุดฟัง ได้ยิ้ม และได้ซึมซับอารมณ์เพลงลูกทุ่งแบบดั้งเดิมอีกครั้ง เธอคือน้องต้นข้าวสุปรียา เด็กสาวเสียงทองที่กำลังเป็นที่รักของแฟนเพลงทั่วประเทศในเวลานี้ ทุกครั้งที่ต้นข้าวจับไมโครโฟน เสียงใสๆของเธอเหมือนพาย้อนเวลากลับไปสู่ยุคเพลงลูกทุ่งสมัยเก่า ยุคที่เนื้อเพลงเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยอารมณ์ ความซื่อ ความจริงใจ และกลิ่นอายของท้องทุ่ง เสียงของต้นข้าวทำให้ผู้ฟังไม่เพียงแต่ได้ความสุข แต่ยังได้รำลึกถึงความทรงจำเก่าๆ เพลงที่เคยฟังในวัยเด็ก เพลงที่เคยเปิดตามงานวัด งานบุญ หรือแม้แต่เพลงที่พ่อแม่เคยฮัมฮัมเบาๆยามเย็นหลังเลิกงาน แฟนเพลงหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า น้องต้นข้าวไม่ได้ร้องเพลงด้วยเทคนิคอย่างเดียว แต่ร้องด้วยหัวใจ ถ่ายทอดทุกถ้อยคำด้วยความจริงใจ และความรักในบทเพลงลูกทุ่งอย่างแท้จริง ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้เธอกลายเป็นที่รักของคนทุกวัยในเวลาอันรวดเร็ว และในวันนี้มักหมอลำนิวส์ขอเป็นตัวแทนแฟนเพลงทั่วประเทศ อวยพรให้น้องต้นข้าวสุปรียา เด็กสาวเสียงทองคนนี้ มีสุขภาพแข็งแรง มีรอยยิ้มที่สดใสแบบนี้ตลอดไป เดินตามความฝันบนเส้นทางดนตรีอย่างมั่นคง และให้เสียงร้องของเธอเป็นแสงสว่างและกำลังใจให้คนฟังต่อไปอีกนานแสนนาน แล้วคุณล่ะ คิดว่าเหตุการณ์คืนนี้เป็นเพียงโมเมนต์เล็กๆ ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หรือมันคือจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ในวงการลูกทุ่งไทย เพราะบางครั้งเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่อาจไม่ได้เริ่มต้นจากเวทีใหญ่โต แต่เริ่มจากเสียงร้องของเด็กสาวตัวเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความจริงใจ และความรักในบทเพลงเหมือนอย่างในคืนนี้ เราอยากฟังเสียงของคุณ ความคิดเห็นของคุณ และความรู้สึกของคุณต่อโมเมนต์นี้ คอมเมนต์มาใต้คลิป มักหมอลำนิวส์จะเป็นกระบอกเสียงแทนทุกคน ให้เรื่องราวนี้ถูกบอกต่อไปอย่างกว้างขวาง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อน ทุกข่าวใหญ่ และทุกเรื่องราวที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงก่อนใคร